สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ Flash Sale โซนศูนย์นะคะ โซนศูนย์นะคะ ก็ได้นำเลนในสต็อกข้างหลังนะคะ มาลดราคานะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เราจะนำเลนด้านหลังนะคะ มาลดราคาตัวละ ห้าร้อย บาทนะคะ ตัวละ ห้าร้อย บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเลนเล็ก หรือว่าเลนไซส์ใหญ่นะคะ ก็ตัวละ ห้าร้อย หมดเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเอากล้องของลูกค้านะคะ มาลองเลนได้ด้วยนะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เราจะขายตัวละ สามร้อย บาทนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ จะขายตัวละ สองร้อย บาท อ่า แล้วก็ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะขายตัวละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ตัวละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะ จะขายเป็นกิโล กิโลละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ลูกค้าต้องซื้อให้ครบ หนึ่ง กิโลนะคะ ถึงจะได้ลด ห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเลนกันนะคะว่า หนึ่ง กิโลนะคะ จะได้เลนกี่ตัวนะคะ จะได้เลนกี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเลนใหญ่ไปด้วยนะคะ แล้วก็อันเล็ก เดี๋ยวไปดูนะคะว่า หนึ่ง กิโลนะคะ จะได้เลนกี่ตัวนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวใหญ่กันเลยนะคะ อันนี้เราตั้งไว้แล้วนะคะ กิโลละ ห้าสิบ บาทนะคะ ซูมใกล้ๆเลยค่ะ ถ้าเป็นหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งกิโลนิดๆนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบสี่ บาทนะคะ ย้ำนะคะ ลูกค้าต้องซื้อให้ครบกิโลนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งตัวเล็กกันเลย อันนี้เก็บก่อน อ่า ถ้าเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กยังไม่ถึงกิโลนะคะ ตัวเล็กแค่ สิบสอง บาท จริงเหรอ เลน สิบสอง บาท จริงเหรอ <laughs> อ่า ถ้าเป็นเลนสามตัวนี้นะคะ เลนสามตัวนี้นะคะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เรายกเลนทั้งโกดังเลยนะคะ มาชั่งกิโล เพียงกิโลละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ กิโลละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ที่อื่นไม่มีนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ Lucky Home สำโรงนะคะ โซน LH Camera นะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มี ไลน์ Open Chat เท่านั้นนะคะ ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษนี้ไปเลยนะคะ แจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่นำกล้องเข้ามาลองเลนที่ร้านของเรานะคะ ลูกค้าห้ามลืมนะคะ แจ้งพนักงานทุกครั้งนะคะ ที่ลูกค้านำกล้องของลูกค้านะคะ เข้ามาในโซนกล้องของเรานะคะ ลูกค้าต้องแจ้งพนักงานให้ทราบทุกครั้งนะจ๊ะ แล้วพบกันที่โซนศูนย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ
I don't wanna.